สวัสดีครับ นักฟังเรื่องหลอนทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกระซิบหลอน ช่องเล่าเรื่องจริง เรื่องลี้ลับ และเรื่องสยองขวัญ ที่จะทำให้คุณขนลุกทุกครั้งที่กดฟัง คืนนี้เราจะพาคุณผู้ฟังเดินทางไปกับเรื่องราวของเพื่อนสนิทสี่คน ที่การเดินทางในฝันของพวกเขา กลายเป็นเที่ยวบินสุดท้าย โดยไม่รู้ตัว คุณเคยมีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ที่คิดว่าไม่มีวันลืมไหม ช่วงเวลาที่คุณและเพื่อนๆ รวมตัวกันไปเที่ยวครั้งแรก หัวเราะกันเต็มที่เหมือนโลกนี้มีแต่พวกคุณ แต่บางครั้งการเดินทางที่คิดว่าเป็นการผจญภัย อาจกลายเป็นเที่ยวบินสุดท้ายของชีวิต
คืนวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันเก้า สนามบินนานาชาติในเมืองริโอเดจาเนโร เต็มไปด้วยเสียงผู้คนที่กำลังจะเดินทาง บางคนกลับบ้าน บางคนไปทำงาน บางคนกำลังเริ่มต้นวันหยุดพักผ่อน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ในหมู่ผู้โดยสารนับร้อยที่ยืนรอขึ้นเครื่องคืนนั้น จะมีบางคนที่กำลังเดินเข้าสู่เที่ยวบินสุดท้ายในชีวิตของพวกเขา และในหมู่ผู้โดยสารเหล่านั้น มีเพื่อนสนิทสี่คน แจ็ค เอมิลี่ โซฟี และโคลอี วัยรุ่นที่เพิ่งสอบปลายภาคเสร็จ พวกเขาตั้งใจมาใช้เวลาช่วงปิดเทอมเที่ยวต่างประเทศให้เต็มที่ หัวเราะสนุกสนานเหมือนโลกนี้มีแต่พวกเขา ไม่รู้เลยว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เสียงหัวเราะเหล่านั้น จะหายไปในความมืดของท้องทะเล แจ็คเป็นหนุ่มอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เรียนด้านภาพยนตร์ ชอบถ่ายวิดีโอ เอมิลี่ เป็นสาวอเมริกันวัย ยี่สิบ ปี เรียนศิลปะ ชอบถ่ายภาพและเชื่อเรื่องโชคลาง โซฟี เป็นสาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปี เรียนบัญชี เป็นคนขี้กลัว แต่ชอบตามเพื่อน โคลอี้ เป็นสาวอเมริกันวัย ยี่สิบ ปี เรียนสื่อสารมวลชน ชอบโซเชียล ชอบไลฟ์สด แจ็ค ในที่สุดเราก็ทำได้จริงๆ บราซิลรอเราอยู่ โคลอี้ ฉันจะถ่ายทุกอย่างให้ทุกคนดู โซฟี ฉันยังไม่เชื่อเลย ว่าเรากำลังจะบินไกลขนาดนี้ เอมิลี่ นี่แหละโซฟี ชีวิตมันสั้น ต้องใช้ให้เต็มที่ ทั้งสี่คนหัวเราะและถ่ายรูป เหมือนจะเก็บทุกช่วงเวลามาใส่ขวดไว้ ไม่มีใครคิดเลยว่า ทุกภาพนั้นกำลังจะกลายเป็นความทรงจำครั้งสุดท้าย
บนเครื่อง Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ เที่ยวบิน สี่ สี่ เจ็ด จากริโอเดจาเนโรไปปารีส พวกเขานั่งติดกันสองแถว แจ็คกับเอมิลี่ข้างหนึ่ง โซฟีกับโคลอี้อีกข้าง โซฟี แจ็ค ฉันอยากนั่งริมหน้าต่าง จะได้เห็นดาว เอมิลี่ คืนนี้อาจมีเมฆเยอะ แต่ก็ลองดูนะ โคลอี้ ถ้าเจอผีบนฟ้า ฉันจะถ่ายวิดีโอไว้ แจ็ค นี่มันเหมือนหนังสยองเลย พวกเขาหัวเราะกันสนุกสนาน ไม่รู้เลยว่าประโยคเล่นๆนั้นจะกลายเป็นลางสังหรณ์
เวลาผ่านไป เครื่องบินบินสูง สามหมื่น ฟุต เหนือมหาสมุทรแอตแลนติก เบื้องนอกเต็มไปด้วย หมอกหนาและพายุฝน ไม่มีแสงดาว ไม่มีเส้นขอบฟ้า มีเพียงแสงฟ้าแลบ ฉีกความมืดเป็นช่วงๆ นักบินประกาศให้คาดเข็มขัด ทุกคนเริ่มเงียบ โซฟี แจ็ค ทำไมมันสั่นแรง แจ็ค ไม่เป็นไร มันแค่ลมแรง เอมิลี่ เราจะปลอดภัยใช่ไหม โคลอี้ ฉันหยุดถ่ายดีกว่า ทุกอย่างเริ่มช้าลง แต่ตึงเครียดขึ้น เสียงในห้องโดยสารเงียบลง เหมือนทุกคนรอฟังบางอย่างที่มองไม่เห็น สายฟ้าฟาดสว่างเป็นเส้นๆในความมืด เหมือนฉีกท้องฟ้าเป็นรอยยับ
ในห้องนักบิน เครื่องวัดความเร็วส่งค่าผิดพลาด ระบบอัตโนมัติปิด นักบินมือหนึ่งสั่งดึงหัวขึ้น นักบินผู้ช่วยก็ดึงขึ้นสูงกว่าเดิม โดยไม่รู้ว่ากำลังพาเครื่องบินเข้าสู่ภาวะไร้น้ำหนัก เครื่องบินสั่นแรง ผู้โดยสารเริ่มร้องไห้ โซฟี ฉันกลัว เอมิลี่ ไม่เป็นไรนะ อีกเดี๋ยวเราก็ถึงบ้าน แจ็ค จับมือไว้แน่นๆ โคลอี้ พระเจ้า สายฟ้าพาดอีกครั้ง เสียงลมกลายเป็นเสียงหวีด เสียงเครื่องบินเหมือนกำลังครางออกมา ภายในเวลาไม่กี่นาที เครื่องบินทั้งลำกลายเป็นความโกลาหล นักบินสั่งสวนกัน ไม่มีใครฟังใคร สัญญาณเตือนดังสนั่นราวกับคำสาป
แจ็คกับเพื่อนๆ โอบกอดกันแน่น โซฟีกดหน้าลงกับไหล่เอมิลี โคลอี้มือสั่นจนถือโทรศัพท์ไม่อยู่ เอมิลีน้ำตาไหลไม่หยุด ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั้งห้องโดยสาร ทุกคนเหมือนตกอยู่ในฝันร้ายที่ปลุกไม่ตื่น แจ็คบอกกับโซฟี เอมิลี และโคลอี้ว่า แจ็ค โซฟี เอมิลี โคลอี้ กอดกันไว้ เอมิลีตอบแจ็คว่า ฉันรักพวกเธอ โซฟีบอกกับเอมิลีว่า เราจะรอดใช่ไหม โคลอี้พูดออกมาด้วยความหวาดกลัวว่า พระเจ้า ตีสองสิบสี่นาที เครื่องบินร่วงลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกด้วยความเร็วมหาศาล เสียงกรีดร้องดังขึ้น พร้อมกับความเงียบที่กลืนกิน ในเสี้ยววินาทีนั้น ภาพสุดท้ายในโทรศัพท์ของแจ็คยังคงอยู่ เป็นรูปกลุ่มเพื่อนสี่คนยิ้มกว้างในสนามบิน ภาพที่ตัดเข้ากับเสียงโลหะฉีกขาด และคลื่นทะเลมืด ซากเครื่องบินถูกค้นหานานนับปี ก่อนจะพบกล่องดำที่เล่าความจริงอันน่าสะพรึง ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย สามารถพาทุกชีวิตสู่ความตายได้ แต่สิ่งที่ไม่เคยถูกพบ คือร่องรอยของวิญญาณที่ยังคงติดค้างอยู่กลางทะเล บางคนเชื่อว่า เสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย และเสียงร้องไห้ของพวกเขายังลอยอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก หากคุณล่องเรือผ่านในคืนที่พายุโหม คุณอาจได้ยินเสียงกระซิบจากเที่ยวบินที่ไม่เคยถึงปลายทาง นี่คือเรื่องจริงของเที่ยวบิน เอ เอฟ สี่สี่เจ็ด และนี่คือเรื่องราวของแจ็ค เอมิลี่ โซฟี และโคลอี้ วัยรุ่นธรรมดาที่มีฝันธรรมดา แต่โชคชะตาไม่ได้ให้พวกเขากลับถึงบ้านอีกเลย บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผีที่เรามองเห็น แต่คือความจริงที่เราหนีไม่พ้น และคุณล่ะครับ ถ้าคุณขึ้นเครื่องบินกลางคืน แล้วนั่งฟังเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง คุณมั่นใจหรือไม่ว่า เสียงที่แว่วอยู่ข้างหู เป็นเสียงของผู้โดยสารที่ยังมีลมหายใจจริงๆ ก่อนจะปิดเรื่องคืนนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกด Subscribe ช่องกระซิบหลอนด้วยนะครับ และอย่าลืมพิมพ์มาเล่าให้เราฟังว่า คุณเคยเจอเรื่องหลอนๆ ระหว่างการเดินทางแบบนี้บ้างหรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าหลอนครั้งหน้า คืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ ท่านผู้ฟัง